เช้ามากินข้าวเช้าเสร็จง่วงต้องไปกินกาแฟกินข้าวกลางวันเสร็จก็ง่วงก็ไปกินกาแฟนะคะแต่ตอนเย็นนอนไม่หลับไปกินเมลาโทนินหรือยานอนหลับ คนเป็นแบบนี้ เยอะมากในยุคนี้เนาะ ใครมีอาการเหมือนน้องต้าบ้างนะคะวันนี้น้องต้ามาเรียนกับครูธัญญ่าค่ะคอร์สกินจนจุกนะคะปกติอะติดกาแฟมากถูกป่ะคะทานวันละ4แก้วแต่วันนี้ที่มาเรียนกับครูธัญญ่าค่ะแปลกใจแล้วก็งงมากทั้งที่วันนี้ทานกาแฟไปครึ่งแก้วถูกป่ะแต่ไม่ง่วงเลยเพราะอะไร มาฟังเคล็ดลับนะคะว่าครูธัญญ่า ทำยังไงนะคะน้องต้าถึง ไม่ต้องกินกาแฟ4แก้วนะคะเหมือนทุกวัน เพราะปกติต้องกินกาแฟ4แก้วไม่งั้นชีวิต
สลึมสลือ
สลึมสลือนะคะตานี่ไม่ไหวเลยแล้วก็ง่วงนอนตลอดเวลาถูกปะเกิดจากที่น้องต้าค่ะกินลำดับของอาหารผิดแค่นั้นเองนะคะมีคนกินคาเฟอีนผิดเยอะมากๆเลยถูกปะเพราะเกิดจากการกินอาหารผิดทำให้เราง่วงนอนแล้วก็เลยต้องไปพึ่งคาเฟอีนนะคะแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องการกินอาหารเรื่องฮอร์โมนเรื่องการทำงานของฮอร์โมนเนาะที่วันนี้น้องต้ามาเรียนแล้วรู้ความลับอันนี้ค่ะคุณต้าได้คำตอบเลยถูกไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
ทำยังไงถึงจะไม่ต้องกินกาแฟนะคะและทำยังไงเราถึงจะไม่ง่วงนอนตอนเช้าแล้วก็มีพลังเนาะเหมือนวันนี้ที่คุณต้ามาเรียนกับคุณย่าแล้วอะเซอร์ไพรส์เนาะเมื่อกี้คุณต้าบอกคุณย่าว่าเซอร์ไพรส์มากก็คือวันนี้อะกินกาแฟแค่ครึ่งแก้วเองแต่ว่ามันมีพลังทั้งวันไม่ง่วงเลยไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมาเนาะที่แบบ ขาดกาแฟไม่ได้อะค่ะจริงอะความลับมันคือการกินผิด การกินที่ไม่เข้าใจ เวลาของฮอร์โมนกินไปกระตุ้นฮอร์โมนให้เขาง่วง เนาะก็คือตอนเช้ากินผิดไปกินแบบกระตุ้นฮอร์โมนให้ง่วงนะคะส่วนเย็นก็คือ ไม่นอนไม่หลับเพราะว่าคาเฟอีนตอนเช้า <laughs> วนวงจรอุบาทอย่างเงี้ยหลายปีถูกป่ะคะคุณตาก็คือทำให้ ร่างกายอะค่ะมันก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเพราะคาเฟอีนนะคะเป็น key นะคะฮอร์โมนสะสมไขมันนะถ้าเราติดกาแฟค่ะและนอนหลับไม่สนิท ร่างกายเราจะสะสมไขมันมากกว่าใช้ไขมันนะคะทุกคนถ้าเรากินเป็นเราก็ไปกินให้ฮอร์โมนเขาทำงานให้ง่วงตอนเย็นนะคะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเรากินให้ฮอร์โมนเขาคึกคัก กินถูกเวลา และรู้ว่าอาหารตัวไหนกระตุ้นฮอร์โมนสะสมไขมันของคุณนะคะจะจบเนาะแล้วเราจะสามารถปรับ สมดุลฮอร์โมนและน้ำหนักเราจะลงมาเองโดยธรรมชาตินะคะคุณย่าเน้นเรื่องการปรับ สมดุลฮอร์โมนด้วยการกินถูกที่ถูกเวลาถูกรูปร่าง รู้จักตัวเองนะคะ ว่าเราเหมาะที่จะกินอะไรเวลาไหน
หนึ่งวันนี้ทานกาแฟน้อยลงละอย่างที่ได้ปรับไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าโดนคุณครูปรับไปเพราะว่าตอนที่มาเรียนคุณครูก็จะให้ส่งผลเลือดเช็ค body type ตอบคำถามต่างๆก่อนที่เราจะเข้าเรียนเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าเรียนมีการ
อืม อ่า
fast แล้วก็เช็คทุกอย่างด้วยผลเลือดนะคะอย่างต้าเนี่ยต้าได้ body นี้เป็นเอสโตรเจนคุณครูก็จะทำตารางให้เลยว่าต้าต้องกินแบบนี้ carb นะคะจะต้องกินโปรตีนแล้วก็จะต้องกิน fat สอนให้ลงลึกไปอีกว่า carb แบบไหนทานได้และแบบไหนทานไม่ได้
อืม
ไม่ใช่แบบองค์รวมนะคะแบบของเราก็ให้ตรงตาม body type ของเรา
อืมอืม
ให้แบบลึกลงไปอีกเฉพาะเจาะจงไปอีกแล้วก็จะเห็นผลชัดเจนไปอีก
ชัดมาก
ชัดมาก
จากค่าเลือดครูธัญญาวัดเลือดให้เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเรากินเป็นเข้าใจฮอร์โมนเราแล้วรู้ว่าอาหารไหนเหมาะกับเรานะคะ ค่าเลือดจะเป็นตัวบอกที่ชัดที่สุด